อื้อหือ พี่เวียร์จัดซีนสุดแซ่บ นุ่งกางเกงตัวจิ๋วนั่งชิลมองวิวทะเล สำหรับพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนอย่าง หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ชื่นชอบและรักในการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบผจญภัย เดินป่าดำน้ำ ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพของตนเอง ขณะที่ตัวเองนั้นนั่งอยู่บนหินพร้อมกับมองไปที่ทะเล พร้อมแคปชั่นว่า มาดูพระอาทิตย์ตกที่เต่าทอง ทุกวันที่นี่เวลาผ่านไปไวจริง อยากทำอะไรเยอะแยะไปหมด ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก็ดี จะได้เหลือที่ให้กลับมาค้นหาอีกบ่อยๆ เมืองไทยมีอะไรให้คิดถึงอีกเยอะ ขนาดเกาะเดียวยังอยากจะไปอีกหลายๆรอบเลย ว่างก็ออกไปเที่ยวให้หายคิดถึงกันนะครับ ออกไปช่วยเมืองไทย ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะครับ และเมื่อแฟนคลับได้เห็นโพสต์เห็นภาพของหนุ่มเวียร์ ก็ทำเอาอดที่จะโฟกัสกางเกงตัวจิ๋วของหนุ่มเวียร์ไม่ได้ เขามาคอมเมนต์และกดไลค์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ